ว้า ทุกคนเด้ งามๆ มาอีกดงนี้ก่อนทุกคนเอ้ย สองดงไว้พี่น้องเอ้ย
เอาจ้ะ
ได้เท่ายอด สองดงเห็นกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปาด นี่ดงขาวงามขนาด มันนี่เต็ก ครับ นี่ ดงนี้ก็ เก็บให้กันมานำ ถมไว้ก่อน หวานนะทุกคน ตัวขาวๆ นี่ งามๆ ดอกขาวๆ หลายๆ ทั้งเห็ดทั้งทุกคนเลย หลายๆ ทุกคนเอ้ย เอามาใบแกงก่อน หม้อแกงทุกคนเลย ค่ะ เดือดแห้งแล้วทุกคนเอ้ย เดี๋ยวอีกจังหน่อยก็สะบัดก็สิได้ปรุงตักแกงกินแล้วทุกคนเอ้ย เดือดแห้งละ
ข้าว ซุปเห็ด ผู้กินก็หุงก็มี
กราบทักทายสบายดีและกาสวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามและการับชม สบายดียามเช้าๆ มาพี่น้อง ยามเช้าๆ กับไม่เช้าไปเลยทุกคนเลย 7 โมง 8 โมงเลยทุกคนเลย มื้อนี้กาสะปัดกาออกมาไฮ่มานาสาวโสนคือเก่าทุกคนเอ้ย มื้อนี้นาสะปัดว่าสิมาหาหน่อไม้นะ มาหาหน่อไม้กับอันสาวสั้นทุกคนเอ้ย มาหาอยู่นาสาวสั้นสาวโสนไม่ได้ทุกคนเอ้ย เพราะว่าสาวสั้นก็เป็นเอ้ยสาวโสนนะ สะปัดก็มาหากับอันสาวสั้น มามื้อนี้ก็มาหาอยู่นาสาวโสนไม่ได้ทุกคนเอ้ย เพราะว่ามันเป็นป่าหน่อไม้บงนี่ทุกคนเอ้ย แล้วก็เลาะไปหานาสะปัดได้ทุกคนเอ้ย ว่ามันสิมีบ่ ไปติดตามเบิ่งนำเดียวไว้พี่น้อง เพราะว่าสะปัดก็ไม่ได้หาเหิงเติบแล้วทุกคนเอ้ย เพราะว่าสะปัดก็ตั้งแต่เมื่ออยู่บ้านนายอนนะ แต่มื้อนี้ก็สะปัดก็มาตั้งแต่เมื่อวานนี่ทุกคนเอ้ย มาแต่บ้านนะ มื้อนี้ก็สะปัดก็อยู่บ้านเวงนะ เดี๋ยวเฮาสิไปพาพี่น้องไปหาอยู่หากินคือเก่าทุกคนเอ้ย เดี๋ยวเฮาไปหาหน่อไม้นะ ไปหาอยู่แคมป์นาสาวโสนนี่ทุกคนเอ้ย ตามพายเพิ่นนี่นะ คันว่าไม่ได้ก็สิไปหานาสะปัดต่อทุกคนเอ้ย ไปหาหน่อไม้ทุกคนเลย ไปมื้อนี้ก็ไปกับสาวสั้น
สบายดีนะ ก็ยัง
แล้วเลยซื้อช่องนะ
จักแนวเลย สั้นชาแนล
เออ สั้นชาแนล ฝากเข้าไปติดตามมันเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันเอ้ยสาวสอนเพิ่นก็ตั้งช่องเพิ่นแล้วทุกคนเอ้ย นั่ง ซื้อช่องกาสั้นชาแนลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เข้าไปติดตามเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไปหาหน่อไม้ มื้อนี้ก็ไปกับสาวสั้นทุกคนเอ้ย เขาสาวสอนก็บ่วาดเพิ่นน่ะยังไม่มา ยังทันละมาน้ำหลังทุกคนเอ้ย เดี๋ยวมื้อนี้ก็สะปัดก็ไปกับสาวสั้นสองคนนะ เดี๋ยวเลาะไปหาหน่อไม้ หาเลาะเบิ่งเห็ดทุกคนเลย ว่ามันสิหมานเพิ่นแน่ ไปนี่เห็นเพิ่นก็เอามา ไปวันนี้ก็น้องเกียวก็ไปนำเลยทุกคน ไปนำทั้งหมด คนเฮาก็ฮอดป่าหน่อไม้แล้วทุกคนเลย ป่าหน่อไม้ก็หัน เดี๋ยวเฮาไปหานี่ทุกคนว่ามันสิมีบ่ ว่ามันสิหมานหน่อไม้ก่อน ระหว่างเฮามากะเฮาเห็นเห็ดทุกคนเลย เฮาก็เอาเห็ดนำ เดี๋ยวนี้ก็ฮอดป่าหน่อไม้ เฮาสิได้เฮาไปหาหน่อไม้ว่ามันสิมีบ่นะ เพราะว่าสะปัดก็บ่ได้มาหาแต่เหิงนั่นแหละทุกคนเอ้ย อันนี้อยู่แคมไฮ่แคมนาสะปัดนี่แหละ แต่เป็นไฮ่นาเขาเจ้านะ แต่มันอยู่ติดกับอันไฮ่พอสะปัดนะ ปัดก็สิลองมาหาแล้วเบิ่งว่ามันสิมี มันสิหมานบ่ แล้วก็เลาะไปหาไฮ่นาสะปัดพุ้นทุกคนเอ้ย ไฮ่ลุงต้นพุ้นละ เดี๋ยวเฮามาหานาเขาเจ้าก่อน ว่ามันสิมีหน่อไม้บ่ มีอยู่แต่ต้นมัน เฮาก็ออกมาแต่ก่อนหน่อไม้มีทุกคนเอ้ย หน่อไม้กะ เดี๋ยวเฮาความไปหาพระทุกคนเอ้ย พระนั่นนะ เดี๋ยวเฮาไต่ไม้ความไปหาพระแล้วก็เลาะไปหน้าสะปัดพุ้นเลยทุกคน หน้าสะปัดอยู่พุ้น ไปหาเลาะหน้าสะปัดก็เลาะไปหน้าสะโสดคือเก่าทุกคนเลย เพราะว่าเขาเจ้าหาก็หาหน่อไม้ก็มันบ่มีนะ นี่เฮาสิความไปหาพระนั้นไม่มีแล้วก็เมื่อทุกคนเลย เพราะมันสิมีว่าหน่อไม้เฮากะ
เกี้ยวกูเล่นไปได้ปึ๊
ทุกคน เฮาก็มาฮอดกอหน่อไม้ทุกคน แต่มันเป็นหน่อไม้จังไผ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดงนี้ก็ ดงนี้ก็ เอ้ย ฮะ ดงนี้ก็บังเงอนึง ไอ้ดงนี้ก็ มือแกงว่าต้องดิ งามๆ ไอ้ดงนี้ก็ทุกคนเอ้ย
เดี๋ยวแม่ลูก
ไอ้ดงนี้ก็ นี่สะปัดขุดกระสองอันนะ เดี๋ยวสะปัดสับมาก่อน สองดงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาจ้ะ
ได้ยอด สองดงเห็นกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปาด นี่ดงขาวงามขนาด มาไม่เกี้ยว ว้าย ใจงอดมันนี่เป็ด ครับ นี่ ลงนี่ก็ เก็บให้กันมานำ ถมไว้ก่อน ลงขาวๆ แม่งมันครบ ก็จะเปิดเพลงอยู่หน้าเจ้าทุกคนเอ้ย ไม่เอา นี่ มาแล้วทุกคน ตัวขาวๆ นะ งามๆ หน่อไม้ดงขาวค่ะทุกคน หาหน่อไม้ก็เห็นหอยทุกคนเลย หน่อไม้ก็ฮอด ไม่มีทุกคนเอ้ย มาฮอดก็เจ้าหา หน่อไม้เฮาก็มาก็ได้หลายเติบทุกคนเอ้ย เห็ดเฮาก็ได้ หน่อไม้สะปัด อันนี้หน่อไม้ของเสาสั้นทุกคนเอ้ย แกงโฮมกันนะ อันนี้เป็นหน่อไม้ซางไผ่ที่เจ้าอันพอสะปัดปลูกไว้ทุกคนเอ้ย เอาหน่อไม้ซางไผ่ หน่อไม้ก็บ่มีทุกคนเอ้ย เขาเจ้าหากะหา สอนหากะหาได้ 2-3 วันก่อนทุกคนเอ้ย เฮาหาหน่อไม้ก็บ่ได้นะ ที่เฮาสิเมือแกง ที่เฮาสิเมือหาให้อยู่กินทุกคนเอ้ย มื้อแลง เฮามาแกงมื้อแลงนะ ຫຼາຍໆເຕີບ ແກງໂຮມກັນນີ້ກໍພໍແກງນະທຸກຄົນເອີຍ ພໍຢູ່ພໍກິນລະ. ໜໍ່ໄມ້ເຮົາກໍຊິໄດ້ໂຮມກັນນະ ເພາະວ່າສະປັດຊິເອົາກະຢາງອັນເຈົ້າສັ້ນໄປເອົາໄປເກັບຍອດຜັກທຸກຄົນເອີຍ ຍອດມະໂອບ <laughs> ບໍ່ຜິດລະ ຍອດມະອູບທຸກຄົນ ແລ້ວກໍຍອດໂບບ ຍອດມະໂບບນະ ຢູ່ພຸ້ນລະ ແຄມໜ້າສວນພໍດີ ເຮົາອັນໂຮມໜໍ່ໄມ້ກ່ອນ ມື້ແກງ ແກງເຂົ້າກັນນະ. ມື້ນີ້ກໍສະປັດກໍຊິໄດ້ແກງຢູ່ເຮືອນສາວໂສດນະທຸກຄົນເອີຍ ດຽວບອກຫຼາຍໆໂຮມກັນນະທຸກຄົນເອີຍ. ນີ້ກາຍພໍຢູ່ພໍກິນລະ ມີແຕ່ດົງໃຫຍ່ໆງາມໆທັງໝົດເລີຍ ດົງບຳໆຂາວໆ. ດຽວສະປັດຊິໄປເກັບຍອດຜັກກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ ສະປັດຊິມາເກັບຍອດຜັກນະ ຍອດມະໂບບ. ດຽວເຮົາໄປເກັບຍອດມະອູບຢູ່ຫັ້ນທຸກຄົນ ຍອດມະໂບບຢູ່ຫັ້ນ ຫຼາຍທຸກຄົນເອີຍ. ຜູ້ເຈົ້າສັ້ນເພິ່ນກໍໄປເກັບຢູ່ດອກໄຮ່ພຸ້ນໄກໆພຸ້ນ ແຕ່ສະປັດນະຊິເກັບຢູ່ນີ້ນະ. ມື້ແກງໃສ່ໜໍ່ໄມ້ທຸກຄົນເອີຍ ວ້າ ພໍດີງາມ ພໍດີແກງໃສ່ອັນໜໍ່ໄມ້ທຸກຄົນເອີຍ. ຍອດຜັກທຸກຄົນເອີຍ ຍອດຜັກມື້ແກງໃສ່ໜໍ່ໄມ້ນະ. ຍອດມະອູບແກງໃສ່ໜໍ່ໄມ້. ມາໂບກ ຈະໄປແກງໃສ່ໜໍ່ໄມ້ ແຊບໆ. ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກໍຄ່ຳມາຊິໄດ້ເມືອກ່ອນນະ ຂີ່ລົດໄຖມາທຸກຄົນເອີຍ ແກ່ພື້ນເມືອແດ່ນະ ເພາະວ່າຄ່ຳແລ້ວສະປັດກໍຊິໄດ້ເມືອກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍຫາໃຫ້ຢູ່ໃຫ້ກິນແກງໜໍ່ໄມ້ນະທຸກຄົນເອີຍ. ເລີ່ມຫາແຕ່ນາງເນາະ ມື້ນີ້ມາຫາບົກມັນຍາກອີກແລ້ວນະ. ກະປັດກໍມາຮອດເຮືອນຮອດຊານສາວໂສດແລ້ວນະ. ດຽວສະປັດກໍຊິໄດ້ຢູ່ຫາໃຫ້ຢູ່ເຮັດກິນແກງໜໍ່ໄມ້ນະທຸກຄົນເອີຍ. ແກງຢູ່ເຮືອນສາວໂສດນີ້ລະ ແກງກິນຢູ່ເຮືອນສາວໂສດນີ້ມາຈັ່ງຫຼາຍຄົນທຸກຄົນເອີຍ. ມາເຮືອນກໍຄ່ຳເຕີບນະ ດຽວສະປັດຊິໄດ້ມາເທາະໜໍ່ໄມ້ບ່າຍແກງທຸກຄົນເອີຍ. ໜໍ່ໄມ້ເຮົາກໍໄດ້ບັກຫຼາຍໆ ສະປັດກໍຊິໄດ້ເທາະໜໍ່ໄມ້ແກງກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ໜໍ່ໄມ້ຫຼາຍໆ ທັງເຫັດທັງທຸກຄົນເອີຍ. ຫຼາຍໆ ທຸກຄົນເອີຍ. ເອົາມາບ່າຍແກງກ່ອນ ເຊື້ອລະມີດກັນເນາະ. ໜໍ່ໄມ້ເຮົາກໍເທາະໄດ້ຫຼາຍໆເຕີບນະ. ດຽວສະປັດຊິມາໃບໜໍ່ໄມ້ກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ໜໍ່ໄມ້ເຮົາກໍງາມໆ ທຸກຄົນ ມີແຕ່ດອກຂາວໆທັງໝົດ. ແກງໃສ່ຍອດຜັກແດ່ ແກງໃສ່ເຫັດຂາວແດ່ທຸກຄົນເອີຍ. ເຫັດແມ່ มีแต่ปูแดงก็คือสิคักเนาะ แต่ลืมมันแต่หน้า เอามาแต่หน้า ลืมแช่ตู้เย็นว่าจะเอามาแกง
กินน้
ว้าว กินนั้นแล้วก็มาแกงหน่อไม้กันแล้วเท่านั้นแหละ
เพิ่นว่าแกงหน่อไม้กินอื่นแล้ว
ตรงขาวๆ นั้นทุกคนเลย
มันจะตายด้วยหัวจะได้ เราจึงเดินก็เริ่มเบิ่งกัน
ทุกคน สะปัดกะบายแล้วเรียบร้อย ได้หลายเติบนะ หน่อไม้เฮาก็ยังเหลืออยู่ เดี๋ยวสะปัดใบอันนี้ก็พอ เดี๋ยวเฮาไปแกง เฮาใบทะดวงงามๆ ทุกคนเลย เดี๋ยวสะปัดสิไปล้างน้ำ แล้วก็จักแกงนะทุกคนเลย มาล้างหน่อไม้แกง จักแกงก่อน จักต้ม
ไปนอนกับป้าก่อน เยอะเร็วนะ ปลาใหญ่ จำเลิกใหญ่กว่า
เดี๋ยวเฮาสิผ่าเอาทุกคนเลย ยามนี้ต้องผ่ามันจั่งแซ่บ สิแกงหน่อไม้แซ่บๆ สู่สาวสอนกินได้มื้อนี้ได้
แขนอันนี้ ยำเลือด
ทุกคน สะปัดกะจักแล้วเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเฮามาล้างอีกเทื่อนึง แล้วก็เฮาสิได้เสิร์ฟใส่หม้อต้ม ต้มเย็นน้ำก่อนจั่งแกงทุกคน ย่านมันขมนะ เพราะว่ามันเป็นหน่อไม้ซางไพรแล้วก็หน่อไม้บงเนี่ย ปนกันนะ บักหลายๆ เลยนะ
เอาอย่างก็ได้
เฮาสิได้ไปค้างหม้อก่อนทุกคนเอ้ย ค้างหม้อต้ม ค้างหม้อต้มหน่อไม้ก่อน ต้มเย็นน้ำก่อนทุกคน เย็นน้ำนึงเลย สะปัดสิได้มาตำข้าวโพดแกงใช่ไหมนะ นี่ทุกคน เฮามาตำมะขิดก่อนนะ คิดจะแกงหน่อไม้ก่อนทุกคน เชื่อเกลือกันกระเด็นนะ เรียบร้อยทุกคน ດຽວເຮົາມາໃສ່ແກງກ່ອນນະທຸກຄົນ. ໝາກຂິດສະປັດກະຕຳແລ້ວ ອັນໝໍ້ໜໍ່ໄມ້ສະປັດກະຕົ້ມນີ້ນ້ຳໄດ້ຮຽບຮ້ອຍນະ. ສະປັດກະຊິໄດ້ມາເທາະໝາກຂິດ ຕັດໝາກຂິດນະ. ສະປັດເທາະນ້ຳໃສ່ເລີຍທຸກຄົນເດີ. ເທາະເລີຍນະ. ນີ້ຮຽບຮ້ອຍ ແລ້ວກໍສະປັດຊິໄດ້ອັນນີ້ໃສ່ປີ້ງໄກ່ທຸກຄົນເອີຍ ເພາະວ່າຜັກແກງໃສ່ປີ້ງໄກ່ນະທຸກຄົນເອີຍ. ດຽວສະປັດເທາະປີ້ງໄກ່ ດຽວເຮົາມາພັກຊີ້ນໄກ່ກ່ອນທຸກຄົນນີ້ ໃສ່ອັນເນື້ອໄກ່ທຸກຄົນເອີຍ ກະດູກໂຄງໄກ່ນັ້ນ ດຽວສະປັດຊິໄດ້ມາພັກ. ຮຽບຮ້ອຍທຸກຄົນ. ເນື້ອໄກ່ເຮົາກໍຮຽບຮ້ອຍທຸກຄົນ. ດຽວເຮົາໄປເສີໝໍ້ແກງກ່ອນ. ເນື້ອໄກ່ເຮົາກໍພັກຮຽບຮ້ອຍ ເຮົາຊິເສີອັນນັ້ນເລີຍທຸກຄົນ. ແລ້ວກໍເຮົາມາປຸງເຄື່ອງເລີຍທຸກຄົນ ເຮົາຈະໄດ້ຄ້າງທີດຽວນະ. ເສີຊ້ອນສອງຊ້ອນພໍທຸກຄົນເອີຍ ຜົງຊູລົດເຮົາ. ດຽວເຮົາຊິໄດ້ຕຳເຂົ້າເບີກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ຄ້າງຂຶ້ນແລ້ວກໍ ຄ້າງຂຶ້ນກ່ອນ. ໄຟລຸກຂະໜາດ.
ໄດ້ເງິນເພິ່ນກໍເປີດຮ້ານ.
ເດືອດແຫ້ງ ນ້ຳເຮົາກໍແຫ້ງແລ້ວນະ. ເຮົາຊື້ໝາກຂິດແລ້ວກໍ ເຮົາຊິໄດ້ມາຊື້ນ້ຳເຂົ້າເບີກ່ອນນີ້. ຂຽວຄັກຂະໜາດທຸກຄົນ. ເຂົ້າເບີລ້ວນໆ ມັນຂະໜາດທຸກຄົນເດີ ມັນ ແກງໃສ່ປີ້ງໄກ່.
มาซื้อชะอมนะทุกคน แล้วก็ซื้อยอดมะโบบแน่ แล้วก็ยอดมะอูบ ยอดบักช่องนี่ทุกคนเอ้ย ດຽວເຮົາໃສ່ປາຫຼ້າກ່ອນນະ. ປາ ຕອນຊີ້ນໄກ່ເນັ້ນໆເລີຍທຸກຄົນ. ທຸກຄົນ ປາຫຼ້າເຮົາກະ ດຽວເຮົາມາໃສ່ປາຫຼ້າເຮົາກ່ອນ. ເຮັດໄປຕອນໆເລີຍນະ ແກງໜໍ່ໄມ້ເຮົາມື້ນີ້ ປາແດກໂນ່ໆເລີຍ. ເອົາ ໝູກໍມີ. ດຽວມາໃສ່ຊະອົມກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ ໄປໃສ່ຜັກນີ້. ນີ້ ຍອດໝາກບວບເຮົາກະທຸກຄົນ ໝາກບວບໝາກອູບເຮົາກະ ດຽວເຮົາມາໃສ່ ມັນມີຊະອົມເດ້ທຸກຄົນເອີຍ ແລ້ວກະມີຍອດໝາກອູບ ຍອດໝາກບວບປົນກັນເລີຍນະ. ເດືອດຮຽບຮ້ອຍ. ແກງທຸກຄົນເອີຍ ເດືອດແຮງແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ດຽວອີກຈັກໜ້ອຍກໍສະບັດກໍຊິໄດ້ປຸງຕັກແກງກິນແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ເດືອດແຮງລະ. ດຽວເຮົາປຸງໝໍ້ແກງກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ໂອ້ ແລ້ວ. ດຽວຈະໄປຊິມທຸກຄົນເອີຍ ສຸກລະ. ວ່າມັນຈະກິນຢູ່ບໍ່ສະບັດແກງ.
ສີມືອັນສາວປັດຖາກ່ອນມື້ນີ້. ກິນນ້ຳກຸມຈັກໜ້ອຍນະ ແກງຮ້ອນໆ. ແຊບລະ ແຊບລະ.
ທຸກຄົນ ດຽວມາຕັກແກງກິນເຂົ້າກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ແກງໜໍ່ໄມ້ເຮົາກໍສຸກແລ້ວແຫຼະ. ຕອນຜັກເນັ້ນໆເລີຍທຸກຄົນ. ຕອນຜັກກັບເສື້ອຊີ້ນໄກ່ທຸກຄົນ ເນື້ອໄກ່. ແກງໜໍ່ໄມ້ວັນນີ້ນະ. ນີ້ມາກິນເຂົ້າຢູ່ເຮືອນສາວສອນ ໄມ່ໄດ້ທຸກຄົນ ສະບັດກະໄປໜ້າສາວສອນ ແຕ່ມື້ເວັນນີ້ກໍໄມ່ໄດ້ເມືອເຮືອນເລີຍນະ. ພີ້ແຫຼະ ນອນຢູ່ເຮືອນສາວສອນເລີຍແຫຼະ. ມັນນີ້ເຮວາວ.
ແຕ່ແຊບເນາະ.
ມາ ມາ ພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້ານຳດຽວ. ໜຶ້ງເຫັດ ຊຸບເຫັດແດ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ນະ ສອງເມນູເລີຍນະ. ເອົາກິນເຂົ້າກັບອັນເຂົ້າຫຸງທຸກຄົນເອີຍ. ແກງໜໍ່ໄມ້ກັບເຂົ້າຫຸງນະມື້ນີ້ນະ ຄືຊິແຊບຄັກນະ. ກິນເຂົ້າສວຍທຸກຄົນ. ດຽວມາຕັກເຂົ້າແກງໜໍ່ໄມ້ກ່ອນ. ຈັດສະບັດຕັກສອງພັບພີເລີຍ. ກິນເຍອະໆ.
ตักอีกทุกคนเลย
บ่ฮอต
สามพับพี่ทุกคน หอมข้าวขนาด
ที่มันรอละสิเอ้ย
น้ำลืมหมับ เกณฑ์ไม้จะปัดทุกคนเลย ไอ้เนี่ยซุปเห็ดเจ้าโซน มาเพื่อนพี่น้องกินข้าวน้ำเดียว
ร้อน
เขามาเขาไม่ได้
นี่นะ จะดีไหม
ตักมาอันนี้เอาไหม
นั่งก็ไม่สอน
น้ำ
มาพี่น้องกินข้าวเดียว
แป้งแล้วผมเอง
เข้าเลยเข้าเลย
โอ้อันนี้หลายเนาะ กะหลายเลย
มีชีวิตตาสมมติต้องเบิ่งมีชีวิตอย่างเนาะ มีชีวิตปะ มาขาย
มันคือป่าเคยจ้าเนี่ยเฮ้ย
ได้เถียวนั่งมาจีไปดิ
เขาก็ไปชีวิตคนนี้เราต้องมาต้องไปชีพวก
เขาวินทำน้ำ
เขาชี้ยากระชี
ไม่เนี่ยมากินข้าวอยู่ในโซนทุกคนเลย แกงหน่อไม้ก็ซุปเห็ดนะ ทุกคนตอนนี้กาสปัดกากินข้าวกินน้ำอิ่มมันนะสิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เพื่อนน้องเอ้ยเดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้ากับพอสปัดใหม่เดี๋ยวสปัดกาจะได้ขอตัวลงไปอาบน้ำกันทุกคนเพราะว่าฮ้อนแห้งเฮ้อเฮ้อเต็มเลยนะเดี๋ยวสปัดกาจะได้จบคลิปเพียงเท่านี้เพื่อนน้อง